ค่ะขอกราบสวัสดี เอฟ ซี นาคีพารวยทุกท่านเด้อค่ะมื้อนี้แอดมินก็ตามคุณแม่หอมหวนมาที่วัดป่าโนนจำปาวัดหลวงปู่คำตานะคะ ค่ะแม่หอมหวนเพิ่นได้สั่งกระเบื้องมาปูพื้นให้ปู่คำตาณวัดป่าโนนจำปานะคะ กะสิได้มาติดตามสอบถาม เพื่อแม่หอมหวนสิมีแนวทางเด็ดๆดีๆให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ แนวทางสิเป็นจังใดนั่นกะมาฟังไปพร้อมกันกับแอดมินเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นกะขอกำลังใจจาก เอฟ ซี นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเด้อค่ะ ทางช่องกะเสนอไว้เป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด้อค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แนวทางสิเป็นจังไดนั้นมาฟังจากคุณแม่หอมหวนนะคะ
เฮ็ดนำปู่ แล้วก็สร้างพญานาคปู่เททองวัดปู่เททองสององค์ แม่ครูก็ พาเพิ่นไปเบิ่งแล้วล่ะก็ เป็นตัวเป็นตอนแล้วล่ะกำลัง เริ่มดำเนินงานให้ว่าใกล้สิสำเร็จแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะช่างเพิ่นก็เร่งให้อยู่ ให้ว่าตกลงกับช่างเรียบร้อย พญานาคก็ล้านกว่าสององค์ล้านกว่าองค์ละเจ็ดเศียร
องค์ละเจ็ดเศียร
ปู่ปู่อนันตนาคราชกับสุโขธนาคราช ค่ะทั้งสององค์เพิ่นก็สร้างแล้วพร้อมกันนั่นล่ะค่ะ ให้ว่าสร้างแล้วแล้วก็ อันใดบ่ดีก็ช่วยเพิ่นบูรณะ ปูกระเบื้องนำให้ว่ารอบโบสถ์นั่นล่ะอันรอบโบสถ์เพิ่นก็พังหมดประตูก็พังหน้าต่างก็พังปวกจ๋อหมดว่าซั่นแล้วว่า <laughs> พี่เดี๋ยวพิจารณาดอกควรดอกให้มันแล้วพญานาคสักก่อนนั่นดอก เบิ่งแล้วมันก็สิเป็นมันก็สิดูดีขึ้นเนาะ เราไปบูรณะใหม่ทาสีขึ้นใหม่ อ้อมโบสถ์เราก็โค้งประตูค่ะเพิ่นบ่ม้างออกมีแต่เราสิทาสีเอา นั่นล่ะช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกัน ก็ญ้อน เอฟ ซี ล่ะจั่งแล้วเนาะค่ะหลาย ตีนหลายมือช่วยกันผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่น โชคเพิ่นหมานเพิ่นก็อยากร่วมทำบุญนำก็บ่เป็นหยังก็ติดต่อทางแม่ครูได้ค่ะ ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยปู่บ่ถูกดอกบ่ได้บ่ถูกบ่ทันโชคนำเพิ่นแต่ว่าจิตใจใสศรัทธาอยากร่วมสร้างนำเด้อปู่เด้อ ผู้ลางคนเพิ่นก็อยากร่วมสร้างนำ นั่นล่ะก็สะสมบุญไปจั่งซี้ล่ะคือปู่บอกนี่ล่ะ แต่เพิ่นก็เว้ามื้อ วานนี่ล่ะปู่ว่าบัดนี้ปู่สิเฮ็ดหม้องจอดรถเด้อสถานที่หม้องจอดรถปู่สิเขียนไว้ที่จอดรถสิบห้าบาทเลาว่า <laughs> แล้วก็ว่าเท่านี้ล่ะ อั่น
ที่เพิ่นย้ำแม่นบ่ค่ะ
ท้ายท้ายจ้า ท้ายท้ายท้ายสุดนี่ล่ะ กับเสียงโกนนั่นล่ะ เสียงโกนแปดสี่กับแปดหก <laughs> ที่ปู่เว้า ที่ปู่เว้า อั่น ล่าสุดนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็มีแค่นั้นล่ะค่ะ ที่เพิ่นท้วงมาเพิ่นเว้ามาก็เราก็จับเอาปัญหาเพิ่นปริศนาเพิ่นนั่นล่ะ คันเว้าเป็นปริศนาปู่เว้าปริศนามันก็จั่งอยากเข้าอยู่ แต่ว่าคันว่าเป็นตัวบางเทื่อบางทีมันก็บ่ค่อยเข้าปานใดหั้นนะ เราก็ เราก็สังเกตเอา ติดตามนำช่อง YouTube นี่ล่ะเนาะ ซุผู้ซุคนนี่ล่ะเป็นสะพานบุญเป็นสื่อสารให้ เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งใกล้ที่มาบ่ได้ช่วงนี้ก็โควิดก็พักไว้ก่อนงดไว้ก่อน พู้นล่ะโควิดซาโควิด อันอิหยังมันดีขึ้นพู้นล่ะจั่งมากราบปู่เนาะ จั่งมาคารวะเพิ่นส่งใจมาก็ได้ อธิษฐานจิตปู่เลาก็รับรู้คือเก่าเพิ่นเป็นจิตทิพย์ จิตทิพย์กายทิพย์ แต่ว่าวาจาทิพย์แล้วก็ เราก็ตั้งสัจจะเอา อธิษฐานเอาอธิษฐานจิตนะโมสามจบ ขอบุญบารมีปู่ชีปะขาวเอา ขอบุญบารมีปู่ตาหมู่นั่นล่ะ ช่วยปกปักรักษาลูกหลานช่วยให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเราก็เว้าเอาอันใดดีก็ได้ คันเราสำเร็จเราบนบายอิหยังในใจเราเราก็จั่งมาแก้ค่ะมาแก้คันแก้คันมาบ่ได้ก็โทรหาแม่ครูค่ะ เบอร์โทรแม่ครูก็มีอยู่เดะเนาะ ค่ะเบอร์โทรแม่ครูก็ ศูนย์หกสอง สี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่งค่ะศูนย์หกสอง สี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่งค่ะหั้นมีอิหยังปรึกษาอยากปรึกษารึว่าบาบนปู่ไว้รึว่าได้เว้าอิหยังไว้ แล้วก็มาบ่ได้จั่งซี้ก็โทรผ่านแม่ครูได้ ก็สิเป็นธุระจัดหาให้นะธุระแบบว่าหนูบนอันนี้เด้อแม่หนูบนบักพร้าวให้ปู่เด้อหนูบนจั่งซั้นจั่งซี้นะเดี๋ยวแม่ครูจัดให้ก็ได้ค่ะ
ช่วงนี้ก็ให้โทรมาก่อนเนาะค่ะ
นี่ล่ะขอฝากไว้ ค่ะโทรมาก่อนค่ะ บางเที่ยบางทีแม่ครูก็รับสายบ่ทันมันหลายเนาะก็มีน้องเอกน้องวันแล้วก็มี เจ๊แตงโมละอองดาวนั่นล่ะค่ะก็โทรเข้าได้ แม่สมพรอันนี้สงสัยรับบ่ไหวแล้ว <laughs> แม่สมพรหนักเลยสายเพิ่นสิไหมแล้วว่าซั่นว่าคือเกตูนั่นล่ะ
สายใหม่
<laughs>
สมพรกับเจตูซ้ำกันล่ะ
เออ เออนั่นล่ะสิสบอยแล้วว่าซั่นว่าโอ้บ่ไหวแล้วว่าซั่น <laughs> เออนั่นล่ะค่ะขอฝากไว้เท่านั้นล่ะค่ะ
สายสิใหม่แล้ว อ่าสาธุ
ค่ะ
ค่ะค่ะบัดนี้เราก็กลับ
สาธุเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือสายบุญ
จั่งซั้นเด้อค่ะเด้อค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณแม่ครูหอมหวนหลายๆเด้อค่ะเด้อจ้าจ้า
จ้า จ้าจ้าจ้าสาธุค่ะ
อันนี้เพิ่นก็สายบุญใหญ่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเอฟ
ฮะ
ซี หลายๆท่าน
สิกลับเลยเด้อปู่
จับพิจารณา
กลับกลับอุดร
โอ้แม่หอมหวนอยู่อุดรบ่
กลับ ค่ะอยู่อุดร
อยู่อุดร
ค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางดีๆจากคุณแม่หอมหวนนะคะ ให้ เอฟ ซี โจทย์ไว้เด้อค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณแม่นะคะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะเด้อ เพิ่นได้มาทำบุญกับวัดป่าโนนจำปาวัดปูข้ามตาเนาะค่ะ วันที่หนึ่งสิงหาคมกะให้โชคให้หมานเด้อค่ะ เอฟ ซี จดไว้เด้อค่ะ อันนี้เป็นแนวทางในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ เพิ่นได้ซื้อกระเบื้องมาลงเฮ็ดศาลาให้วัดป่าโนนจำปานะคะหกร้อยกล่องนะคะ เลขกระเบื้องแปดเจ็ดสองห้าสามแปดนะคะแปดเจ็ดสองห้าสามแปดนะคะ เพิ่นว่าหนึ่งหานี่คือว่าเพิ่นนั่งลั่นเพิ่นว่าสิเก็บค่าจอดรถนะคะสร้างปูอันพื้นแล้วเพิ่นว่าค่ะสิเก็บหม่องจอดรถคนละสิบห้าบาท อันนี้คือปูเพิ่นมาบอกแม่ครูนะคะแปดสี่ก็คือว่าเสียอีกโกนเนาะค่ะตามที่เพิ่นเว้าเนาะค่ะแล้วก็แปดหกเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ ค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะคะ